สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวน้องโอปอลแฟมิลี่นะคะ สวัสดีวันหยุดนะคะ วันนี้วันอาทิตย์นะคะเช้าวันอาทิตย์ พ่อควานก็ได้ปล่อยสาวๆนะคะ ได้ อ่า เดินกินนะคะ หญ้าอยู่หลังบ้านนะคะ แม่ไพลินนะคะ กับน้องขนุนนะคะ บรรยากาศดีมากเลยนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ฝนตกนะคะ เช้ามาก็อากาศสดชื่นแจ่มใสนะคะ น้องซันสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะคะ พ่อควานก็นั่งคุยกันนะคะ อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ปล่อยน้องช้างนะคะ ได้ทานหญ้านะคะ ได้กินหญ้า อันนี้เป็นหญ้าหลังสวนของเรานะคะ เขียวชอุ่มเลยนะคะ ตัดมาฝั่งนี้ก็จะเป็นน้องขนุนนะคะ กับแม่ไพลินนะคะ ไกลๆฝั่งนู้นนะคะ จะเป็นคุณยายคำแพงนะคะ โอ้กินหญ้ามีความสุขกันเลยนะคะ วันนี้วันหยุดเนาะนะคะ พักผ่อนพักผ่อนนะคะ หลังจากเราเหน็ดเหนื่อยนะคะ จากการ ไลฟ์สดผลไม้ด้วยนะคะ แล้วก็ เตรียมอาหารหาอาหารให้น้องช้างนะคะ ทั้งห้าเชือก เดี๋ยวรอดูตอนเย็นนะคะ ว่าพ่อควานจะ ปล่อยนะคะ จะปล่อย น้องโอปอนะคะ กับน้องมุกดามาหรือเปล่านะคะ ถ้าครบห้าเชือกนี่เป็นบรรยากาศที่ ที่สวยงามมากเลยนะคะ เป็นไรเนาะหางชี้เลยนะคะ น้องขนุน หางชี้เลย เธอตื่นเธอตกใจอะไร บรรยากาศค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะ วันนี้เราก็จะไป ร่วมนะคะ กิจกรรมนะคะ ที่เขาชีจันทร์นะคะ พอดีมีคุณแม่นะคะ ทีมงานคุณแม่ ทัศพรนะคะ ได้มามอบนะคะ ต้นสับปะรดนะคะ ให้กับน้องช้างนะคะ เห็นว่าจำนวนหกสิบเชือกนะคะ หกสิบเชือก ยี่สิบห้าคันรถนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเขาชีจันทร์กันในช่วงเวลาแปดโมงเช้านะคะแปดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้านะคะ ไปร่วมกิจกรรมกันเนาะนะคะ น่าจะทั่ว พัทยานะคะ ทางพัทยานะคะ ช้างที่อยู่พัทยา น่าจะได้กันทุกเชือกนะคะ ฝั่งนู้นนะคะ ก็จะมี คุณยายคำมูลนะคะ คุณยายคำมูลอยู่ฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็ใกล้ถัดมาก็จะเป็น คุณยายคำแพงนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นสองสาว <laughs> ติดกันนะ ตอนนี้ติดกันมากเลยนะคะ สองสาว ปล่อยโซ่ยาวนะคะพ่อควานปล่อยให้น้องขนุนได้กินหญ้า แล้วก็ แม่เพลินได้กินหญ้านะคะนะอย่างเต็มที่เลยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบ้านของแม่ควานนะคะ เมื่อคืนนี้สดชื่นเลยฝนตกนะคะ
ก็ได้วานแหโอ้ ก็จะเอาเหมือนบอกว่าวานแหสิ เยอะ แต่รุ่นใหญ่สิบกิโลมีบ่ยี่สิบโลฮอด ฮอดหรอวะ โอ้ยาวสำนี่ปลาบึกจับหางเลย
ติดกันมากเลยนะคะ น้องขนุนนะคะ กับแม่ไพลิน เดี๋ยวเราจะไปดูคุณยายกันนะคะ คุณยายก็เอ้ยเล่นโคลนนะคะ สปาโคลนตั้งแต่เช้าเลย อารมณ์ดี อารมณ์ดีเชียวสองสาว <laughs> เอ้ยอ้อนอ้อน ตัวแดงเผือกเลยนะคะ แม่ไพลิน น้องขนุนนี่จะดูแบบเพรียวๆนะคะ อ่า แม่ไพลินก็เอาน้องขนุนนี่จะดูแบบตัวเพรียวๆส่วนแม่ไพลินก็จะดูแบบ อ้วนตัน <laughs> กลมบล็อกเลยนะคะ น้องอ่าแม่ไพลินนะคะ ค่อนข้างติดกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราไปหาคุณยายไปหาคุณยายกันนะคะโอ้ยชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลย เดี๋ยวเราไปหาคุณยายกันเนาะนะคะ อ่าถ้าอยู่บ้านเราก็ไม่มีพื้นที่ปลูกเอ้ยไม่มี <laughs> ไม่มีพื้นที่ให้น้องช้างอยู่ได้ขนาดนี้นะคะ ไปหาคุณยายกัน โอ้โหคุณยาย ดูคุณยายสิ อือหือ โอ้โห เล่นโคลน เล่นโคลนแต่เช้าเลยนะคะ นางงาม มาแล้ว ตัวเปื้อนโคลน ไปเล่นฝั่งไหนมาล่ะเนี่ย หือ ไปเล่นโคลนฝั่งไหนมา <laughs> มอมแมม โอ้โห เล่นนะ เล่นอย่างกับเด็กเลย เล่นโคลนอย่างกับเด็กเลยนะยายนะ อืมชอบบรรยากาศแบบนี้มากเลยนะคะ แบบ มันเป็นแบบ เอ่อ เป็นธรรมชาติมากนะคะ น้องช้างก็ได้อยู่แบบ กินหญ้านะคะ ท่ามกลางธรรมชาติ โซ่ โซ่จะถึงแค่นี้ค่ะ ถ้าโซ่ถึงนี้โอ้โหแถวนี้ไม่เหลือนะคะ หญ้าไม่เหลือแน่ๆนะคะ น้องขนุนเล็มหมด ฝั่งนู้นก็จะเป็นคุณยายคำมูลนะคะ อยู่ใกล้ๆกันนะคะ คุณยายกินหญ้าในป่า คุณยายคำแพง เล่นโคลน อย่ากระเด็กเลย เข้าได้นะคะ เข้าใกล้คุณยายได้ เฮ้ย เฮ้ย ไง เออ เล่นโคลนคือเด็กหน่อยเลยเนาะเจ้าเนาะ เล่นขี้ตมคือเด็กหน่อยเลย เออ บอโอ้ยฝน อะไร อาบน้ำแล้ว บ่ต้องมาบ่าย อาบน้ำแล้ว มาชีเลอะ อืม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  น่าจะลงเล่นคลองนะคะ น้ำคลองอยู่ฝั่งนู้นนะคะ อันนี้น้ำไหลผ่าน ถ้าร้อนก็เล่นน้ำได้นะคะ อ่าแม่ขวานก็ขออนุญาตนะคะ จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ครอบครัวน้องโอปอด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย